สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆเนาะวันนี้พ่อคำเพชร ดู <laughs> มาขุดแปลงผักนี่ให้เมียพี่น้องให้แม่น้องพรทิพย์เพิ่นสิปลูกผักบัวเนาะ แปลงผักสิปลูกผักบัว เอ้ยเฮ็ดเป็นร่องพี่น้องเนาะ นี่คุยก็ได้คุยนี่คุยนี่กันน้ำเด้อนี่เด้อ กันน้ำไว้ เจ้าฝุ่นมาโรยเนาะ <laughs> เฮ็ดบ่หลายดอกก็สิเฮ็ดหลายแปลงอยู่ดอกพี่น้องเฮ็ดไปทางพุ่นล่ะ หาก มื้อนี้เฮ็ดแปลงนี่ส่ำนี้ซะก่อน ก็สิให้ เอาแม่น้องพรแล้วสิเอาขี้ฝุ่นมาหว่านแล้วก็สิเฮ็ด สิรดน้ำให้มันชุ่มชื้นก่อนเนาะ อันนี้แปลงหนึ่งพี่น้องแปลงน้อยๆดอก <laughs> น้อยๆ ปลูกหลายอย่าง เพราะว่าบ่มีน้ำใดนะพี่น้อง เราบ่มีน้ำบาดาลบ่มีน้ำใดเองมีแต่น้ำประปาของ ของของหมู่บ้านเนาะ ใช้หลายก็บ่ได้น้ำมันบ่ค่อยแรง น้ำมันบ่ค่อยแรงเราก็ปลูกบ่หลายดอกพี่น้องพอแต่ว่าเป็น ผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆซื่อ บ่แม่นหน้าฝน บ่มีใดเนาะ ถ้าใดเจ้าของเองตำเจาะบาดาลน่ะแม่นแล้ว สนุกโพด <laughs> ทำนี่จะ เดี๋ยวจังเอาขี้ฝุ่นเจ้ามาโรยก่อนเด้อเด้อ อืม มาโรยโรยจังเราจังปลูก รดน้ำเฮ็ดมันคุยกันน้ำมัน อย่าไปอันไหน คุยกันน้ำมันเด้ เออ ที่จริงฝุ่นมันต้องคลุกเข้ากับอันนี้เนาะ คลุกเข้ากับดินซะก่อนเดะ แม่นบ่ ว่ายายต้น มาขุดบ่ล่ะเอ้ยขุดใหม่แล้วนะ อะ ครับผม จั่งสิเอาน้ำมาหดเนาะเอาน้ำมาหดให้มันชุ่ม เอาขี้ฝุ่นมาโรยซะก่อนพี่น้องขี้ฝุ่นมาโรยคลุกเข้ากับดินใหม่อีก คลุกเข้ากับดินใหม่อีก เป็นร่องเลยเดะไปคุยกันน้ำมาเดะส่ำนี้ก็ได้ กันแล้ว มีเรื่องอะไรซ้ำนี่ <laughs> ตัวน้อยๆพอได้ ตักน้ำใส่บัวรดมาหดนะพี่น้องเอาตักน้ำใส่บัวรดพอได้หด แปลงพอได้ใส่หลากใส่อันนี้ล่ะปลูกหลายบ่ได้เราบ่มีน้ำบาดาลพี่น้อง เป็นน้ำประปาของหมู่บ้านเนาะมันก็บ่บ่แรงพอแต่ได้ รองไว้อาบไว้ ซักผ้าซักแพรในห้องน้ำเนาะพอดี ตอนนี้มันกำลังสิลง อะ ครับผมเนาะ คลิปนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> พ่อคำเพชรเตรียมแปลงเตรียมแปลงสิปลูก ปลูกปลูกหอมบัวพี่น้อง เตรียมแปลงสิปลูกหอมบัวก็จั่งสิเอา ฝุ่นขี้งัวเรามาโรยแล้วก็สิคลุกเข้ากับดินเนาะ จั่งสิเอาน้ำมารดจั่งสิปลูกหอมบัวพี่น้องเตรียมไว้ประมาณมื้อสองมื้อพู้นล่ะ จั่งสิเอาน้ำมาหด จั่งสิเอา อั่น หอมบัวมาปลูกแหม